สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับแซมรถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเน่แคปิตอลกันอีกแล้วนะวันนี้แซมมาแนะนำโตโยต้ารีโว่พีเลนเนอร์นะครับ4ประตูเกียวโต้คันนี้เป็นรถปี2018นะครับผมเลขไม่หน่0 0 0มนะครับ รถ6ปีวิ่งแสนสี่หมพันก็ตกปีละประมาณ2,3งหมนถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับปกตินะถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับผมเรื่องเครื่องยนต์กับเกียร์ของโตโยตา้าคุณลูกค้าน่าจะทราบกันดีอยู่ว่าอึดถึกทนแน่นอนนะครับรถมีประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกังวลน,นะรถคันนี้แซมดูแลรถ หน้าเดิมๆท้ายเดิมๆช่วงล่างดำปิดปีเลยไม่เป็นสนิมนะรับรองครับรถสวยนะไม่หนึ่งแสมื่นสามแซมเปิดราคาไปก่อนเลยครับ494,000บาทนะครับ494,000าทสํ 4, 194, บาทสำหรับเกียร์โต้ยกสูงนะครับผม4ประตูนะนี่นี่นะครับผมรถมีไม่เยอะแล้วนะครับแซมแนะนำคันนี้นะขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้นะ กทกท6 3 2อ6327นะหน้า Z Edition นะดูไฟสวยๆนะติดทุกดอหลอดทุกดวงนะสวยๆเลยคันนี้นี่2 4 0 0นซีซีนะคันนี้เป็นตัว E นะครับผม150แรงมานะเครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆน,นะนี่ดูฝาฝอ่ะดูฝาก่อนดีกว่าเม็ดครบนะเม็ดอาครบ,ครบเลยสติกเกอร์ก็ครบ นะครับดูสวยงามเน,นี่ยาแนวเนี่ยตรงแนวเลยเล็บจิกไปเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยดูเห็นไหมครับดูเส้นยาแนวเนี่ยตรงแนวเลยนี่นะดูเนี่ยดูน็อตไม่ขยับเลยเห็นไหมครับเนี่ยน,น,น็อตไอน็อตกระโปรงหน้าปั๊มโตโยต้าเนี่ดูเนี่ยดูครบคบนะ ด้านในก็ตัว R เหมือนเดิมนะเห็นไหมครับเนี่ยตัว R ชัดเจนนะดูแก้มดูน็อตแก้มขวาไม่ขยับเลยเราเปิดประตูดูแก้มในก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับไม่ขยับเลยนะส่วนคานต่างๆคานหน้าเนี่ยสวยงามนะครับน็อตไฟหน้าดำปิ้ดปีเลยไม่ขยับนะนี่นี่ก็เป็นตัว R นะเห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนนะ เนี่ยน็อตคานพุกยึดต่างๆครบๆนะเนี่ยสติ๊กเกอร์หมอ้อน้ําอยู่นะเนี่ยสีแป้นหัวน็อตยังอยู่ครบๆเลยนะเนี่ยตัวแอลชัดเจนนะครับผมเนี่ยพุกยึดดูกลมๆคมๆนะะดูคานด้านล่างอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะมันมืดน,นะแต่คานตรงๆเลยไม่เป็นสนิมนะดูเนหะครับเนี่ยดูเม็ดอาร์ตเนี่ยเม็ดอาร์ตด้านในนะครับเนี่ยเนี่ย สว,สวยเลยดูแก้อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันเนี่ยไม่ขยับเลยเราก็รีเช็คอีกทีหนึงก็ดูซอกด้านในเนี่ยเห็นไหมครับสวยสวยเลยะนะเนี่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสวยงามน,นะหน้าเดิมๆแผ่นเพยยังอยู่ครบๆนะสติกเกอร์มอกอร็ปยังอยู่ครบนะดูห้องเครื่องแห้งๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยสีแต้มยังอยู่ครบเลยนะครับ หน้าเดิมๆไม่ขยับนีดูก่อนนี่นี่นะสวยงามมากคันนี้นะไม่แสนสี0หมื่นสามพปีละรถคันนี้วิ่งปีละสอง0มืกว่าปกตินะไม่ได้เยอะเลยนะครับผมเนี่ยยกสูงมีแคลรี่บอยทรงเก่งนะดูแล้วจะบอกคันนี้ได้ยางปีใหม่ด้วยยางปี2022นะดูเนี่ย ยางปี22ของดันหลบนะครับผม265้า26ทับ65 R17 นิ้วนะตัวนี้เอ่อยางปี2022อยู่ไหนวะนี่นี่อยู่นี่นี่นะครับสัปดาห์ที่31ปี22นะเนปี22่ยดูดอกยางยังใช้ได้อยู่นะ2องปีประมาณ2ปีได้สบายๆนะงามดูมดูภาย,นภายใน 2.4ตัว e plus อ่ะตัว e เท่าทีครับตัว e นะแผงข้างก็จะเป็นออกสีเงินเงินนะครับรวมไปถึงคอนโซลช่องแอร์ด้วยนะสีเงินเงินเนี่ยคอนโซลเป็นสีเงินเงินนะแต่ว่าก็เป็นเบาะผ้าอยู่นะครับคันนี้ไม่ให้เบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะผ้าแอร์แบ็กสลูกนะครับผมเนี่ยสำเนาเล่มนั่ง2ตอนท้ายบรรทุกแบแบ b หลังคานะครับปี18 150แรงมา้า2400นซีซีนะครับผมสวยๆนะภาษีแซมต่อให้นะคันนี้ขาดละเดี๋ยวแซมจัดการให้นะเนี่ยเกะก็เหมือนเดิมดเกะก็2ช่องมาตรฐานนะครับผมเนี่ยนะครับผมนะลองรีเช็คตัวซอกในอะ่ะเห็นไหมครับซอกสวยนะเนี่ยซอกสวยสวยเลยลองดึงในส่วนของดูเห็นไหมครับโ,โหเม็ดเม็ดนี่ครบเต็มเต็มเลยนะ สวยๆดูผ้าหลังคาสวยอยู่เลยนะดูนี่ด้านท้ายอันนี้คือยังไม่ได้การสปานะครับยังไม่ได้สปาเลยนะสวยเลยนะครับเนี่ยผ้าหลังคาสะอาดอยู่เลยนี่ดูเม็ดอาค,คมๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยคมมากเลยครบๆเลย ถ้ามีการทําสีมาเม็ดพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับผมอันนี้เดิมๆรถเดิมๆดดนะ,ะดูคัสซีหน่อยเห็นไหมนี่คือขี้โคนเฉยๆนะเห็นไหม,มไม่เป็นสนิมนะครับเนี่ยดูสังเกตถ้าสนิมขึ้นเนี่ยพวกหัวน,น็อตลอยเชื่อมตรงนี้จะมาก่อนละเนี่ยเยรอยเชื่อมระหว่างตัวคัสซีเนี่ยเห็นไหมครับมันจะต้องมาก่อนละเนี่ยไม่มีเลยเห็นไหเนี่ยดูสวยนะคันนี้บอกเลยว่าสวยแล้วราคาก็ ลดลงมา4,94,000บาทเท่านั้นนะโอ้ดูปิ๊งเลยดูเราลองดูแหนบหน่อยเห็นครับเนี่ยแหนบเนี่ยสวยไงเนี่ยดูโอ้คันนี้ไม่มีล้ออะไรไม่ต้องห่วงแซมจัดการให้นะหามาให้เนี่ยดูเห็นไหมโอ้ไม่สนิมเลยดู ดูคัสซีชัดเจรเลยเห็นไหมอ่ะเพื่อความแน่ใจอีกมุดเลยนี่ดูเห็นไหมทานหน้าเนี่ยไม่มีสนิมเลยโอ้โหแซมดูรถให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะจองออนไลน์ได้เลยตัว E นะ2.4ตัว E รล้ออะไรอยู่ด้านนี้นี่เองนะนี่นะ ดูท้ายเธอเห็นไหมสวยนะดูเนี่ย 4L แล้วก็ตัวที่แซมเคยบอกเนี่ยตัวซอกเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมไล่เลยไล่เลยเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งนะหน้าตาเหมือนกันนะ 4R เนี่ยเม็ดอาร์คอยูอ่หน้าเดิมเดิมท้ายเดิมเดิมสวยนะสวยเลยบอกเลยคันนี้นะ อยู่ไม่นานแน่นอนแซมบอกเลยนะสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับผมแซมดูรถให้อย่างละเอียดแน่นอนนะเนี่ยดูอ่ะเนี่ยดึงเห็นไหมโอ้สวยๆเลยนะลองดูซอกฝั่งคนขับบ้างเนี่ยนะเนี่ยหัวน็อตไม่ขยับเลยดูแล้วก็ยางเปลี่ยนที่ B Quick นะรู้สึก น่าจะเป็นเลข7หรือเลข9ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเนี่ยปี6-7นะวารันตีไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังนะเปลี่ยนยางมาของ B-Quick นะเนี่ยสติ๊กเกอร์ลมยางไม่มีแกะไม่มีแงะนะสวยๆแผงข้างฝั่งคนขับก็จะมาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะนี่พับไฟฟ้าับปรับไฟฟ้าเซ็นทรันล็อกนะกระจกเฉพาะฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะนี่อ่ะดู นี่นะเห็นไหมนี่เ่าฝั่งคนขับนะคันนี้กุญแจรีโมทหนึดอกนะครับผมแล้วก็กุญแจอะไรอีก1ดอกแล้วก็กุญแจอันนี้ล็อกล้ออะไรนะนเลขกิโลอยู่ที่1นึ่ี่ยครี่1 4 3 5 2 8กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมไม่เยอะนะวิ่งไม่เยอะนะ,ะนี่ช่องใส่แก้วเกิร ฝาถังน้ามันครับกระโปรงหน้าอยู่ด้านนี้นะดูโฟงอะารัยไม่ลอกเลยสวยงามนะอ่ะดูวิทยุก็มาตรฐานเลยนะครับผมก็ช่องใส่ CD USB อ่ะ USB อยู่ด้านนี้นะครับ3.5มมิลนะครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะรับสายวางสายได้ที่นี่ลดเสียงหน่อยนี่นะส่วนด้านขวาก็คือ การปรับหน้าจอการใช้งานเนี่ยนี่ปึ๊บแล้วแต่กดสะดวกเลยนี่นะนี่นะครับนี่แล้วแต่ระบบนี่นะมันก็จะแจ้งหมดอันนี้ก็358ในนี้คือน้ำมันที่เหลือวิ่งในอีกได้ประมาณ358โลนะกดอีโ Mode ก็ได้เนี่ยเป็น Eco เป็นส p o r t ตโหมดอยากแรงก็กดไปเนี่ยเรากดด้านนี้นะเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดน,นะครับผมออตโต้แบบขั้นบันไดนะนี่น นะครับผมอันนี้ก็12โวลต์ไว้ต่อกล้องบันทึกหน้าเอานะครับผมนะครับแอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกนะหมุนลองดูนี่อะลองฟังเสียงเครื่องยนตนะ์นะนิ่งๆเลยเห็นไนิ่งมากนิงน่งๆเลยนะโอ้โอเคเลยนะคันนี้บอกเลยโอเคเลย ราคาก็โอเคด้วยจากเคยตั้ง5 0 0 0 0นกว่าตอนนี้เหลือ494,000บาทเท่านั้น494,000บาทเท่านั้นนะครับผมปี18พีเันเนอร์ออโต้นะสประตู494,000บาทก็จบจ,บจบไปราคานี้เลยนะซื้อกินสดจบราคานี้เลยฟรีค่าโอนให้ด้วยอีกต่างหากนะใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับศูนย์ 354 3692นะครับ0 8 6 354 3692นะครับผมฝากคันนี้ไวไ้ด้นะขอบคุณนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับผม